สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านโดยใช้ บริการของนครชัยแอร์นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้บริการมาถึง สี่ ปีแล้วฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราจะเข้าไปดูตอนนี้ คือตอนนี้ผมจองคือรถ Firstclass ของนครชัยแอร์ซึ่งผมไม่เคยนั่งนะครับ ผมจะมารีวิวรถให้วันนี้ครับ แล้วก็เข้าไปดูตอนนี้อัปเดตว่าตอนนี้ที่ศูนย์รถนครชัยแอร์มีอะไรบ้างครับ ไปกันครับผม นี่ครับ ก็ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ จุดรอรถ หรือจุดที่รับรองผู้โดยสารข้างในนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะมีเครื่องชาร์จ โทรศัพท์มือถือเราอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมฮะ ครับเพื่อนๆเดินเข้ามาข้างในเราก็จะเจอกับ กาแฟของอเมซอนนะฮะ ข้างในเปิดแอร์เย็นสบายอยู่ฮะ อันนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคนก็เลยเยอะนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำหรับหยอดเหรียญชาร์จโทรศัพท์แล้วก็มีเครื่องดื่ม รอรถก็จะมีบริการกาแฟเมซอนขายอยู่ข้างในจุดรอรถนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎใหม่ไม่สามารถเอาอาหารเข้ามาทานเล่นข้างในได้นะฮะแล้วก็ ห้ามนำอาหารขึ้นไปทานบนรถนะครับ นี่เราก็รอรถมานะครับครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องรับรอง First Class นะฮะ มันไม่ใช่อะไรหรอกเป็นที่นั่งกินข้าว จากที่นั่ง คือคนที่ซื้อตั๋ว First Class มาจะได้อาหารแจกนะครับ เป็นข้าวกล่อง ไหนเปิดสิ นี่ฮะ เป็น ปลากายมั้ง
ใช่หรือ
ปลากายไอพริกแกงแล้วก็กุนเชียงข้าวนะครับสองกล่องเลย
ไม่แน่ เหมือนกันเหมือนกัน
นะครับไอพวกนี้ซื้อเองฮะไม่เกี่ยวกัน ที่นั่งข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นั่งกินก่อนรอขึ้นรถนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อะไรนะข้างบนเขาไม่ให้กินอาหารบนรถแล้ว ตอนนี้ก็คือถ้าจะกินอาหารต้องกินให้เสร็จก่อนขึ้นรถนะครับ แต่น้ำดื่มยังดื่มได้อยู่ที่บนรถนะครับ นี่ครับหลังทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปรอ รถที่อาคารข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปคืนไปรอรถที่ข้างใน
สองที่นะคะ
นี่ฮะเดินเข้ามาจะเป็นสองทางนี้ครับ แล้วก็ที่นั่งก็จะมี จอส่วนตัวเป็นไงบ้าง
คือไม่ได้เอาหูฟังมาไม่ได้เอาหมอนรองคอมา นี่เขามีหมอนรองคอด้วย เนี่ย
นี่ตรงนี้เรายืดขาได้นะฮะ
เห็นบอกว่า
นี่สวิตช์ที่นั่งก็จะมี กดปุ่มนวด นวดได้ปะ
ไม่รู้เลย
เป็นไง
ไม่รู้เหมือนกัน เออได้ได้ได้นวด
Okay. อ๋อมีนวดใช่ไหม
มันนวดอยู่ มันนวด
โอเคมีเบาะนวดด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวยงาม
ตั๋วนครชัยแอร์สุรินทร์กรุงเทพเท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าบาทอะจำไม่ได้
ห้าร้อยสี่สิบสอง
ไหนวะอ่าห้าร้อยสี่สิบสองบาทนะครับ ส่วนหน้าจอนะฮะไม่ใช่ทัชสกรีนนะทัชไม่ได้ <laughs> ยังเรียนรู้วิธีใช้อยู่ทำยังไงวะ น่าจะมีรีโมทตรงนี้ปะ นี่นะครับเพื่อนๆเราสามารถขอหูฟังได้จากทาง แอร์เรียกว่าแอร์บอกว่า <laughs> ทางให้บริการที่เขาเสิร์ฟน้ำนะครับขอหูฟังเขาได้ แล้วก็ดูหนังได้เลยโอ้สบาย
ผู้โดยสารประสงค์ลงระหว่างทาง ณ จุดใด กรุณาแจ้งวราภรณ์ในอีกสักครู่นะคะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เวลาน่าจะตีสองแล้ว <laughs> ด้วยรูปแบบการบริการอ่ะก็จะคล้ายๆเดิมก็คือตอนที่เราก่อนจะถึงอ่ะพนักงานต้อนรับบนรถผู้หญิงนะครับเขาจะเสิร์ฟ น้ำเอ้ยไม่ใช่ดิเสิร์ฟ อ่าผ้าเย็นแล้วก็พวกขนมพวก กล้วยพวกอะไรของขบเคี้ยวอีกนิดนึงก่อนถึงนะครับ โดยรวมก็คือคือที่ผมนั่งมาผมไม่ได้นอนเลยผมนั่งดูหนังสองเรื่อง ยาวเลยจากกรุงเทพถึงสุรินทร์ถึงสุรินทร์หนังจบพอดีเลยเรื่องที่สองดู Endgame อีกรอบโดยรวมก็คือดีนะคุ้มค่ากับราคาห้าร้อยกว่าบาทก็คือมันมีส่วนตัวดีแล้วก็มีห้องน้ำด้วยเลยลืมถ่ายรีวิวในห้องน้ำแต่ก็ปกติถ้าใครเคยขึ้นนครชัยแอร์ก็คือห้องน้ำก็แบบเดิมก็คือ ในห้องน้ำก็จะมีโถ ของผู้ชายด้วยแล้วก็แบบของสำหรับผู้หญิงเป็นห้องน้ำรวมแหละแต่ว่ามันแยกโถกับอันนี้ไว้ นะครับก็แนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครต้องเดินทางจำเป็นถ้าเทียบกับรถไฟกับเครื่องหรืออะไรผมว่ารถนครชัยแอร์ผมว่าโอเคนะถ้านั่ง first class นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็มาดูเราจะไปไหนกันต่อครับคงต้องต้องขับรถแล้วล่ะเพราะนั่งรถสาธารณะก็เหนื่อยพอดูครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ